สวยเซ็กซี่สมดึกที่เป็นนางงาม โอ้ย มายก๊อด นางเอกหน้าเป๊ะแซ่บกระทุ้งซิกรู้แล้วชุดนี้ชวนเหลียวหลังทั้งชายหาด เรื่องราวความสวยแซ่บเธอก็ยืนหนึ่งไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์สุวรรณกุลที่เจ้าของตำแหน่งมิสไทยแลนด์ที่อยู่มิสไทยแลนด์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรียกได้ว่ามิสไทยแลนด์เที่ยวเที่ยวทะเลเมื่อไหร่จะไอจีแตกทุกรอบเลยนะคะ อย่างล่าอย่างล่าสุดสาวปุ๊กลุกก็ได้มาให้แฟนต้องผิดไม่ให้ต้องผิดหวังอย่างภาพสุดแซ่บในชุดว่ายน้ำสีขาวและกับกระโปรงดูบ้างเจียบๆแต่ดูว่ามันเป๊ะหน้าปะก็ปังนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าฝนจะตกไหมก็หาย และบอกเลยว่าใครเห็นแล้วก็ต้องกดไลค์แบบรัวๆ ฝนตกไหม และก็ไม่รู้ว่าความแซ่บของคุณนั้นเต็มเต็มร้อยไปเลยจ้า